สืบนครบาลล่านัดจอมหื่นนักสะกดรอยล่าเหยื่อสาวยามค่ำคืนรวบนัดจอมหื่นที่คอยตามสะกดรอยชีวิตของเหยื่อสาวกว่าหลายเดือนก่อนสบโอกาสลากไปข่มขืนอย่างวิตถารเหตุการณ์ยิ่งกว่าภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงล่าสุดผู้การจ๋อส่งชุดสะกดรอยของนครบาลไล่ล่านักสะกดรอยจอมหื่นอย่างดุเดือดบนถนนวิภาวดีรังสิตก่อนรวบตัวได้กลางถนนสารภาพแบบยืนกระต่ายขาเดียวโดยอ้างว่าได้ลากเหยื่อสาวไปจริงแต่ไม่ได้ข่มขืนเพราะปิกาจูไม่แข็งสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลให้สืบสวนติดตามจับกุมตัวนายณัฐพลหรือนัทอายุ 45 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้พฤติการของนัดจอมหื่นที่ตามสะกดรอยชีวิตของเหยื่อสาวกว่าหลายเดือนก่อนสบโอกาสลากไปข่มขืนอย่างวิตถารโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้วงปลายปีพุทธศักราช 2566 หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายรายนี้เป็นเด็กสาวหน้าตาดีวัย 22 ปีโดยเธอเล่าว่าได้เข้าทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งซึ่งคนร้ายทำหน้าที่เป็นโชเฟอร์ของบริษัทโดยฉวยโอกาสเข้ามาทำทีตีสนิทใกล้ชิดและเริ่มคลั่งไคล้จนถึงขั้นเลิกขับรถแล้วขอย้ายมาอยู่แผนกเดียวกับเธอภัยร้ายเริ่มคลืบคลานเข้ามาหาเมื่อได้ทำงานใกล้ชิดกันแล้วจอมหื่นรายนี้พยายามซักถามข้อมูลส่วนตัวของเธออย่างเกินงามจนเธอรู้สึกอึดอัดโดยคนร้ายยังไม่จบเพียงแค่นี้บางคราถึงขั้นนำสิ่งของของเธอในออฟฟิศมาสูดดมอย่างกับโรคจิตในภาพยนตร์แล้วที่พีคสุดคือหลังเลิกงานจอมหื่นรายนี้จะสะกดรอยติดตามเธอตั้งแต่ออกจากบริษัทไปถึงป้ายรถเมล์และแอบขึ้นรถเมล์ในคันเดียวกันแถมยังสะกดรอยจนไปถึงที่พักของเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัวซึ่งเป็นเช่นนี้มาเป็นเวลากว่าหลายเดือนจอมหื่นรายนี้รู้แม้กระทั่งว่าเธอชอบกินขนมยี่ห้ออะไรในร้านสะดวกซื้อที่ไหนจนมาถึงในวันที่เกิดเหตุได้มีการจัดงานกินเลี้ยงสังสรรค์ของบริษัทซึ่งหลังเสร็จจากงานเลี้ยงเธอต้องกลับมาทำงานต่อที่บริษัทจอมหื่นรายนี้เลยฉวยโอกาสตามเธอมาที่บริษัทด้วยสภาพแวดล้อมที่แทบจะไม่มีใครอยู่ในบริษัทจึงลงมือลากเธอเข้าไปในห้องฟิตเนสของบริษัทแล้วลงมือกระทำชำเราอย่างรุนแรงเวลาผ่านไปเท่าใดไม่ทราบได้เธอฟื้นได้สติขึ้นมาแล้วพบว่าตนกำลังถูกโรคจิตรายนี้ข่มขืนอยู่จึงใช้เท้าถีบและวิ่งหนีออกมาจากสถานที่นั้นได้ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุได้เดินทางไปแจ้งความที่สน.ประชาชื่นและได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับหัวหน้าที่บริษัททราบทันทีซึ่งเมื่อทางเจ้าหน้าที่ได้มาทำการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดพบว่าหลังเกิดเหตุจอมหื่นรายนี้ยังกลับเข้าไปทำความสะอาดและทำลายหลักฐานในห้องฟิตเนสในจุดที่ลงมือก่อเหตุอีกด้วยหลังจากนั้นคนร้ายก็ไม่มาทำงานและหนีหายเข้าไปในกลีบเมฆอย่างไร้ร่องรอยต่อมาก็ได้มีการออกหมายจับจอมหื่นรายนี้คือนายณัฐพลหรือนัทอายุ 45 ปีโดยคดีนี้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีส่งชุดสืบสวนนครบาลไล่ล่าติดตามตัวจนพบบุคคลต้องสงสัยที่มีตำหนิรูปพรรณตรงกับคนร้ายซึ่งกำลังขับรถยนต์อยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตจึงได้สะกดรอยไปเรื่อยๆเพื่อพิสูจน์ทราบกระทั่งต่อมาคนร้ายเริ่มระวังตัวจึงเริ่มขับรถโดยใช้ความเร็วต่ำแต่ชุดสืบสวนไม่กลัวว่าคนร้ายจะรู้ตัวโดยสารวัตรแจ๊ะสั่งลูกทีมขับรถตามคนร้ายไปดื้อๆจนกระทั่งคนร้ายเริ่มออกอาการเริ่มใช้ความเร็วและได้พยายามสับขาหลอกชุดสืบสวนหักเลี้ยวกลับรถกระทันหันและพยายามขับมุดไปตามช่องแคบแต่สุดท้ายก็ถูกสกัดจับได้กลางถนนวิภาวดีรังสิตในชั้นจับกุมนายณัฐพลให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การว่าตนเคยเป็นพนักงานในแผนก IT and Service อยู่ที่บริษัทที่เกิดเหตุดังกล่าวตามที่ผู้เสียหายกล่าวหาว่าตนเป็น stalker ตามคอยคุกคามชีวิตประจำวันของผู้เสียหายตั้งแต่ขึ้นรถเมล์จนกระทั่งรู้พฤติกรรมของผู้เสียหายและคอยเฝ้าตามผู้เสียหายไปในที่ต่างๆซึ่งตนยืนยันว่าไม่ได้เป็น stalker แค่เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องเขาเท่านั้นโดยในวันเกิดเหตุนั้นบริษัทที่ตนทำงานได้จัดงานเลี้ยงปีใหม่และผู้เสียหายได้ดื่มเหล้าเมาจนมีอาการเมาไม่ได้สติและตนจึงพาผู้เสียหายไปที่อ่างล้างจานเพื่อไปอาเจียนและพาผู้เสียหายมาเช็ดตัวที่ห้องฟิตเนสในระหว่างนั้นตนเห็นผู้เสียหายถอดเสื้อออกเห็นร่องอกตนจึงเกิดอารมณ์และได้ลูบไล้ตามร่างกายของผู้เสียหายจนกระทั่งตนกำลังจะถอดกางเกงแต่อวัยวะเพศของตนเกิดอาการอ่อนตัวไม่สามารถร่วมเพศได้และเป็นจังหวะเดียวกันกับผู้เสียหายรู้สึกตัวพอดีซึ่งภายหลังเกิดเหตุตนได้ลาออกจากบริษัทและออกมาทำงานรับจ้างด้วยตนเองโดยตลอดช่วงที่หลบหนีที่ผ่านมาตนได้ตั้งจิตขอขมาองค์เทพและผู้เสียหายเรื่อยมาจนในวันที่ถูกจับกุมตนมีลางสังหรณ์จากองค์เทพว่าวันนี้ตนจะถูกลงโทษจากคดีความที่เคยก่อไว้และถ้าถูกจับวันนี้จะมีญาติผู้ใหญ่มาให้การช่วยเหลือและตนจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ตนอยากเจอสารวัตรหมวกไหมพรมหรือสารวัตรแจ๊ะเพราะติดตามใน TikTok มานานและคิดว่าสักวันตนอาจจะถูกสารวัตรแจ๊ะจับกุมอีกทั้งตนยังอยากคุยกับผู้การจ๋อหรือพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีเพราะติดตามมานานและคิดว่าผู้การจ๋อซึ่งน่าจะเข้าใจตนมากที่สุดหลังจับกุมตัวได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่นเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีกล่าวว่าเรายังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของคนร้ายเพราะพยานหลักฐานในคดีนี้แน่นหนามากและจากการตรวจสอบพฤติกรรมของคนร้ายพบว่ามีการเปลี่ยนที่ทำงานบ่อยครั้งมากเป็นไปได้สูงที่อาจจะเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วซึ่งหลังจากนี้เราจะมีการขยายผลโดยละเอียดขอเป็นกำลังใจให้กับหญิงสาวที่ต้องมาพบเจอกับการถูกล่วงละเมิดทางเพศในทุกแวดวงสังคมเช่นนี้และหากผู้ใดมีเบาะแสการกระทำความผิดในลักษณะนี้หรือในแวดวงสังคมที่ท่านต้องประสบพบเจออยู่โปรดแจ้งข้อมูลมาที่เพจสืบนครบาล IDMB เรามีเจ้าหน้าที่พร้อมตลอด 24 ชั่วโมงถึงแม้จะไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์แต่หากเป็นเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเราทำทันทีตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรักษาการผบ.ตร.